สวัสดีครับ มื้อนี้มาถามปู่กันยามมื้อแลงนะครับผม หลังทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผม มาถามปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดครับ มื้อนี้วันที่ 21 นะครับผม มีตัวเด็ดส่ำใดครับผม ไปฟังกันจากช่องเสี่ยเอกพารวยได้เลยครับ พี่น้องเอฟซีไปฟังกัน
คารวะ คารวะ อัญเชิญปู่นิมนต์ กินอิ่มไปบ่อิ่มก็สิได้ขึ้นมาล่ะ บ่ยากหรอก
นี่ก็เป็นตัวเลขบ้านเสี่ยจวนครับ อายุนะครับผม เบิ่งไว้ที่พี่น้องเอฟซีครับผม
สีเขียวสีแดง จักสีดำมากินจังได๋ เขาเอิ้นว่าอีหยัง
ชูชิจ้ะปู่
ชูชิ ว้าย ว่าจังซั่น บ่เคยได้ยินจักเทื่อ จังได๋จังว่าชูชิ คือบ่ว่าชูชก มันมีเยอะติชื่อว่าจัง
นี่จ้ะ เอาจิ้มน้ำจิ้มของปู่
จิ้มน้ำจิ้ม
จ้ะ
ตำบักพริกไทยนั่น
บ่จ้ะ ซอส
อ๋อ กินกะว่าไป ถ้าสิกินจังได๋ยังว่า มันแม่นแนวกินคือแนวเล่น เพราะว่ามื้อนี้มันออกพรรษาว่ามันหันว่ากะโพกกะว่าแม่น เอ้า กะโพกมันคือสิเปียก เพราะว่าพ่อกะว่ากล้ากินได้ เคี้ยวเล่นซื่อๆ เอ้า แปลกเนาะ ชื่อว่าจังได๋ก็
ชูชิ
ชื่อว่าชูชิ โอ้ สิได้ตำแต่ชูชกมา ไปซื้อชูชกมาให้อีพ่อกินนะ ไปซื้อชูชกว่าซั่น ตำหัวชักกระเทียมกุ้ง พ่อสิไปตำต่อสิ ไปซื้อชูชิ ว่าซั่น ไปฮอด เอาชูชกให้ <laughs> ว่าไปเพื่อที่มันอีพ่อก็บ่เคยได้ยินนะชื่อนี่ ชื่อชูชิว่านี่
จ้ะ มื้อนี้วันพระปู่หายากหลาย มีแต่กะโพก
ก็กินบ่ได้ดอก ไอ้กินกะโพกก็ท้องแตกตาย แต่เสียงดังก็แล่นหนีอยู่นี่ เพราะมันธรรมดาเลย กะตื่นเนาะ ผีสางนางไม้เขากะตื่นคือกัน เอ้า ตื่นคารวะ ตื่นคารวะก็ดีแล้ว ออกพรรษาลาพระเจ้า เป็นประเพณีแต่ดั้งเดิมนะลูกนะ บั้งไฟพญานาคจะขึ้นสู่ท้องฟ้าว่าซั่นนะ เป็นแท้ให้ลูกให้หลานเห็นตั้งแต่เก่ามา ปัจจุบันก็มีว่าซั่นนะ ปัจจุบันก็หาเบิ่งยากอยู่ ของเก่าก็มี ของใหม่ก็มีเนาะ
จ้ะ
บั้งไฟพญานาค ต้องไปเบิ่งไกล บ่ต้องไปเบิ่งไกลเด้อ พ่อสิบอก วันนี้มาเบิ่งอยู่บ้านพ่อก็ได้ บั้งไฟพญานาค เฮ็ดเป็นบั้งไฟแล้วก็เฮ็ดพญานาคไว้เลย บ่ได้ไปเบิ่งยาก ให้บักเสียเองยิงขึ้นฟ้าเลย บั้งไฟพญานาคแล้ว ขึ้นแล้วพญานาคมาตั้งไว้ว่า พญานาคยิง
เดี๋ยว
ได้จักนัด พ่อได้จักนัด
ยิงมาแรงนี่ปู่
ยิงถวาย
ครับ
ยิงถวาย สิได้จักนัดน้องไอ้พ่อ ออกพรรษาลาพระเจ้าว่าซั่น ออกพรรษาแล้วพระเจ้ายังให้กินข้าวบ่ายน้ำตาทั้งพอแล้ว ให้กินข้าวบ่ายปลาได้เด้อว่าซั่น เอ้า วัดนี้คือสิขังอยู่ดอก ออกพรรษาแล้ว โอ้ ก็สิไปหน้ามาหลัง เออ สิว่าจังไหนก็ว่าก่อน
เอฟซีของเจ๊แตงโมครับ ไอ้ยิ้มแล้วรวยปู่
เอฟซี เจ๊แตงโม กับยิ้มแล้วรวยเออ
ครับ
เอาร่วมถวายนะลูกเนาะ
จ้ะ
ครับ
ทางบุญทางกุศล ว่าไปหยังดอก ไล่ชื่อไล่เสียงพ่อกับฮู้จักคือเก่านั่นน่ะ
ครับ
อธิษฐานจิตมาเด้อลูกเด้อ พ่อกับฮู้จักแล้วล่ะ เว้าให้อีนางหล่าพ่อฟัง พ่อกับฮู้จัก เว้าฮู้จักจังได๋นั่งอยู่นำกัน ว่าฮู้จักก็เป็นบ้าเท่านั้นกว่าแล้ว
ครับ
เอา พ่อสิเป่าให้มาทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะลูก
ครับ
ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานนะลูกเด้อ เอา เฮงเฮงรวยรวย
ครับ
เฮงเฮงรวยรวย อีหยังบาด
ของเอ็นเสี่ยเอกครับ ของก้อยครับผม
เสี่ยเอกกับอีนางก้องก่อน เออ เอา เอา ให้มีโชคมีชัยนะลูกเด้อ ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน สิ่งไหนบ่ดับบ่ดีก็ให้พัดให้พายออกไป เออ ให้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ชูผู้ชูคนนั่นล่ะ
สาธุ
ทั่วโลกนั่นล่ะ ลูกหลานพ่ออยู่ไสก็ให้ได้ยินคำอวยพรจากพ่อเด้อลูกเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ภยันอันตรายทุกสิ่งทุกอย่าง ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ เอาไปอยู่ดีมีแฮงแล้วลูกเด้อ เป่าแฮงก็บ่ได้ คิ้วมันสิตกสัก <laughs> ตาเค้กอีหยัง
เดี๋ยวข้างขวาจ้ะปู่
ของกระดาค่ะปู่
ฝาเป่าเลยจ้ะ
พ่อกำลังคิดอยู่
ครับ
คิ้วเขาเอาน้ำมันเกียนมาทาอ๋อ เขาก็แปลกใจเลย เอาน้ำมันเกียนซื่อๆกับพากันเฮ็ดยากพ่อว่า เคยเห็นว่ามาหาแห่งน้ำมันเกียน
บ่ปู่
ดำๆนั่นดิ น้ำมันเกียนน่ะ เขาต้อยน่ะ รู้จักบ่
น้ำมันเครื่อง
น้ำมันเกียนเขาเอิ้น
น้ำมันเกียนอยู่พ่อเกียนนะ
เออ ว่าฮู้จักติเกียนนั่นน่ะ อ้าย ว่าฮู้จัก
ถือย่ามใดมือดำๆ
เออ
นั่นก็เขาเอามาช่วยใช้คิ้ว เฮ็ดจังซี่ก็สิเสียเงินอยู่ติพ่อว่า เขายังเงินอยู่เนาะ เขาว่านี่ล่ะชักคิ้วว่า ว่าไปเนาะ อันนี้ของอีนางดาพารวย น้ำตกหรือว่าฝนพารวย แต่ว่าจะผ้าถุงงามลงนะลูกเด้อ พยายามพายดีๆ พามันว่าถึงยามลงแต่มันพาท้องน่ะนะ เรามันหนักหลาย มันว่าเที่ยง มันว่าเอา
ไฟมาให้ปู่แล้วพาลูกหลานจุดมื้อแลงนี่ครับ
เออ เอา มีโชค มีลาภ มีโชค มีหมาน เออ เอา มันยังเอา
อันนี้โคมไฟ
โคมไฟ
เอา มันก็สิว่าใหม่ว่าอันสิว่า
เอามาให้ปู่พาจุดมื้อแลงนี่ครับ
บ่จุดแล้วพอยัง เขาสินั่งเบิ่งว่าสิเป็นจังได๋ มันสิบ่ใหม่เนี่ย
ครับ
อ๋อ จะเอามาไว้ไกลเนี่ย ให้ต้องไปไว้ไกลๆ มันสิใหม่
ครับ
มันใหม่ไปแต่เนี่ยพ่อไหว ว่าท่านใหม่อะ ว่าไปจังซั่น ว่ามันสิใหม่แล้ว เพราะเขาว่ากล้าไหววันไหน อ้าว เขาเอิ้นโคมไฟว่ะ
ครับ
ปาทิโธ โคมไฟก็เป็นตาย้าน คำว่าไฟเนาะ มันเป็นตาย้านนะ มันฮ้อนนะ
ครับ
แล้วไปหาเล่นกับไฟเด้อ เล่นกับน้ำแข็งได้บ่ มันจังเย็น คันเล่นกับไฟมันฮ้อน มื้อนี้ออกพรรษาลาพระเจ้า ให้โชคให้ลาภ มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ทั่วโลกแล้วลูกแล้ว ลูกหลานพ่อทุกผู้ทุกคน ผู้ใดบ่ทันได้ ผู้ใดบ่ทันได้โชคได้หมานก็อย่าฟ้าวท้อถอยและน้อยใจ ฟังพ่อเว้าก็สิมีกำลังใจต่อสู้กับชีวิตแล้วลูกเด้อ อย่าไปท้อถอย อย่าไปน้อยใจ อย่าไปคิด เออ เห็นเขามี เจ้าของบ่มี เออ เกิดจิตอกุศลในหมกในใจ คิดไปร้าย คิดร้ายก็เป็นทุกข์เจ้าของนะลูกเด้อ พยายามปล่อยวาง ปล่อยวาง ปล่อยวาง อีหยังสิเกิดมันสิเกิดลูก เอ้า ห้ามบ่ได้ดิ ห้ามฝนบ่ให้ตกก็ห้ามบ่ได้เด้ ให้ฟ้าบ่ฮ้อง ห้ามให้ฟ้าบ่ฮ้องก็ห้ามบ่ได้ ถึงเวลากาลมัน มันก็ตามมันนะลูก เออ คือบั้งไฟพญานาคคือกัน ถึงเวลาที่ขึ้น ที่จุติขึ้นมา ก็ถึงเวลาก็จั่งขึ้น คือดวงของคนนั่นน่ะ ถึงเวลาขึ้นมันก็ขึ้น ถึงเวลาตกมันก็ตก เพราะฉะนั้นต้องทำใจ แต่กี้ก็คือห่างคือมีแท้ เป็นหยังก็คือมาทุกข์แท้ ไม่เห็นสุขก็ไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นสุข ผู้ลางคนเห็นทุกข์ก่อนเด้อ ทุกข์ยากลำบากมาก ตรากตรำลำบากมาก จนสิได้ขอทานอีพ่อเอ้ย ทุกข์ยากปากหมอง พี่น้องก็บ่มี คนก็บ่เหลียวเบิ่ง ย่างกายหน้าบ้าน พี่น้องก็ย้านไปยืมเงิน เห็นทุกข์เห็นยากหลาย เออ ต้องอดต้องทนเด้อลูก นั่นแหละเขาเอิ้นว่าเห็นทุกข์ เป็นคติสอนใจ คำว่าทุกข์ให้จำไว้ การใช้เงินใช้คำให้ระมัดระวัง ก่อนเฮาสิมีมา มีมาบาทใดสลึงใดต้องไตร่ตรองนะลูกเด้อ ก่อนสิเฮ็ดสิทำอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องไตร่ตรอง เวลามีแล้ว เวลามีแล้วบาด มันก็ทุกข์ได้คือกัน คนทุกข์มีก็มีแล้วลูกเด้อ
ครับ
มันสับเปลี่ยนเวียนหมุนกัน ชีวิตคนบ่แน่นอน คือวัฏจักร คันจังซั่น บ่มีเกิด แล้วก็บ่มีตาย นั่นเป็นจังซั่น ความแน่นอนคือความบ่แน่นอน เป็นหยังจังว่าความแน่นอนคือความบ่แน่นอน แน่นอนคือเกิดแน่นอนว่าซั่น แต่ว่าก็ต้องตาย นั่นแหละ มีเงินแสนเงินล้านก็ซื้อความตายไว้บ่ได้แล้วลูก เพราะฉะนั้นเวลาเรามี เรามีโอกาส เฮ็ดโอกาสนั้นให้มันสมบูรณ์ กินทาน แบ่งรับแบ่งจ่าย แบ่งใช้แบ่งสอย แบ่งกินแบ่งทานนะลูกเด้อ อันใดก็สิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นกับเฮา บารมีเฮาก็สิมี ผู้ใดว่าเคยสร้างบุญ ว่าเคยสร้างกุศลจักเทื่อเกิดมา มีแต่อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของ กูสิเสียเปรียบเขาว่าได้ว่าได้ กูบ่ยอมเสียเปรียบเขา สิว่ากูโง่ คนโง่นั่นแหละได้บุญ รู้จักบ่ ให้ทานทั้งๆ ที่รู้ ทั้งๆ ที่รู้ แต่ว่าก็ให้ ให้ย้อนหยัง บ่แม่นโง่เด้อลูก ด้วยจิตเมตตา เฮามีจิตเมตตา เฮาได้โตนคนลูก นั่นน่ะ เพิ่นวัดใจกันมามีแล้วลูกเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสิเกิดขึ้นกับเฮาเอง ให้พยายามตั้งใจตั้งจิต ฝึกจิตฝึกใจ อย่าไปทุกข์ อย่าคิดหลาย ให้โปร่งให้ว่าง ไปคิดอยู่ผู้เดียว การหนักใจ ผู้ลางคนเครียดให้ผัวเลยว่า มึงมา มึงตายแน่ มึงไปกินเหล้าเรื่องไถว่า บ่หลับบ่นอน ทนทุกข์ทรมาน คิดนำผัว คิดนำเขาไปกินเหล้าบ่เข้าบ้าน เฮามามองอีกแบบหนึ่งนะลูกเนาะ เฮามามองอีกแบบหนึ่ง ปล่อยมันกินไป ปล่อยมันกินเลย มึงมีปัญญากินไป ถึงเวลามึงกลับมา มึงก็ต้องเมาแม่นบ่ กินเหล้าต้องเมา ทรมานบ่ คนเมา ฮากไป ฮากออกมา เออ ต้มน้ำร้อนให้ข้อยกินได้ค่ะ นั่นแหละ คือเขาเป็นผู้สร้าง เขาเป็นผู้เจ็บปวด เขาเป็นผู้ครวญคราง เพราะว่าเขาสร้างนี่ เขาเป็นทุกข์ เขาบ่ต้องไปทุกข์นำเขา นั่นล่ะ อย่าไปคิดหลาย อย่าไปคิดหลาย เออ นั่นล่ะ คิดแทนเขา ปาดที่เขา มันว่าเขาว่ามันไปกินเหล้า มันไปเล่นผับ กูสินำฆ่าบักอันนั้นกันนะ บ่ว่าแต่ผัวไปใต้อีหนูดอก ว่าคันผัวกินเหล้ากูก็สิฆ่า อีนางหลาว่า มื้อนี้คันกูว่าเมา กูขอบคุณว่าเรามื้อนี้ว่าเขามึงตาย ว่าซั่น ว่าจังซั่น เออ นั่นล่ะ คือเพลงเขาว่านั่นล่ะ อย่าไปเป็นทุกข์หลายลูก อย่าคิดหลาย ปลงวางนะ ปลงวางจักหน่อยนะลูกเด้อ ผู้ลางคนคิดนำลูกนำเต้า เฮ็ดจังไดเนาะ ลูกผู้ข้า สิเรียนจบบ่เนาะ สิเรียนจบบ่เนาะ สิเกได้บ่เนาะ พ่อแม่ก็สอนลูกดีมาคือผู้ทุกคนนั่นล่ะ บ่มีไผดอก อยากให้ลูกชั่ว บ่มีไผดอก อยากให้ลูกบ่ได้รับได้ดีแล้วลูกเด้อ แต่ว่าคิดไปเป็นทุกข์บ่ มีเฮือนขายเฮือน มีนาขายนา เฮ็ดนำลูกหลาน ลูกติดคุกหั่นน่ะ ตายลูกกูสิทรมาน ยุงสิกัดลูกกู ปาดที่โทษคุณตำรวจ มาบ่กางมุ้งให้ลูกผู้ข้าได้บ่ อยู่บ้านลูกผู้ข้าสนุกสุขสบายเด้ กินนอนสบาย แต่ว่าเฮ็ดผิดกฎหมาย บัดนี้เขาจับไปได้ว่า เป็นทุกข์นำลูกได้ว่า เฮ็ดจังไดว่าลูกทรมาน เงินก็บ่มี เอาที่นา ที่บ้านไปจำ เอาลูกออกมา เอาลูกออกมา นอนคิดนำลูกหลาย เป็นทุกข์หลาย ออกมาก็บ่ดีคือเก่า นั่นล่ะ เขาเอิ้นสายมาร เขาบ่เอิ้นสายบุญ พ่อแม่อยากให้ลูกได้ดี แต่ว่าลูกก็เป็นจังซั่นล่ะ เอา อบรมบ่มนิสัยบ่ได้ ดัดเส้นเลย ปล่อยไปตามกรรม พ่อก็ยังบอก ผู้ใดสร้าง ผู้ใดเฮ็ด ผู้นั้นได้รับ อย่าไปกังวล อย่าไปทุกข์ ปล่อยวางแล้วลูกเด้อ ให้ปล่อยวางจักหน่อยนะ แต่ว่าอย่าวางกล้องเด้อ คันวางตกแตกแท้ สไลด์น้อยระวังให้ดีนะ เดี๋ยวมันจะหลุดมือ ปล่อยวางบ่ได้ดอก พอคันปล่อยวางกล้องมันก็หลุดทันตัวว่าซั่น มันก็ตกแตก มันก็แม่น แต่ว่าวางเป็นบางอย่าง แต่ว่าเวลากินเหล้ากินเบียร์นะ วางแก้วบ่ได้ที่พอว่าซั่น มันถือว่าท่านโง่ <laughs> ว่าคักว่าแน่ ว่าไปอีกปะอีพ่อก็ได้ว่าซั่น ปลงวางเป็นบางสิ่งบางอย่างนะลูกเด้อ คันมันหนักหลายก็ปลง อย่าไปคิดหลาย คิดไปก็ไร้ประโยชน์ คิดไปก็ไม่มีประโยชน์ คิดไปก็คือเก่า แก้บ่ได้ ปล่อยไปตามกรรม ฮู้จักไว้นั่งๆ เนาะ อย่าไปคิด ไปคิดหยังกะดอก เขาหน้าบูด เขาหน้าบูด เพราะเขาคือไปสนใจที่มันแห้งดีกับคนหน้าบูด อ่ะ อ้วนด่าใครอยู่ แม่นบอก คือไปเว้าเอง ชื่อ เดี๋ยวดีเอง เดี๋ยวดีเอง อย่าไปคิดว่า เออ เขาก็ฮักกูแล้ว เขาไม่ผู้ใหม่ผู้นี้ คิดไปแล้วว่า คิดเอาทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่การปล่อยวาง ปล่อยทิ้ง ที่ใกล้สิเว้าอย่างเลขไปแล้วเนี่ย ก็สิเว้ากับกินน้ำมะพร้าวสักก้อนมาวะ เอาเว้าหลายเทศนาหลายน้ำไม้มันหมด รู้จักวะ พรุ่งนี้ว่าได้เมาแล้วออกพรรษา วันนี้วันพระ เอาวันวะ วันพระวาระวาเวน ดอกหมอกดอกไม้สักการะบูชา เทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็นว่าลูกเราเฮ็ดดีได้ดี เฮ็ดชั่วได้ชั่ว บ่ยากหรอก บ่เฮ็ดก็ได้เนาะ อันอยู่ซื่อๆก็ได้ คันมีกิน เตรียมตัวคอกแคกคอกแคกคอกแคก เตรียมตัวเขียนอะไรพอ
มื้อนี้ มื้อนี้